หนุ่มต้นคนอุบล
สวัสดีครับผมนำต้นก้นบนครับพี่น้องวันนี้ก็พาพี่น้องมาเรียนว่าวก็ โอ้ยหมวยนอนอยู่พี่น้องแต่เสาเฮ็ดเดียดซอยพลอยครับวันนี้ เฮ็ดของงัวซอยเราเนาะ เปลี่ยนเกิดเพิ่นก็อยากมาเรียนอีกครับวันนี้เอาดวงเก่านะครับ มาแก้มือหวานสนุกขาดครับ แล้วก็เอาจุฬาดวงเก่านะครับมา ขึ้นให้พี่น้องมึงอีกครับวันนี้ ลมไก่สิเบิดแต่ละพี่น้องลมมันอ่อน ตั้งกี่ขึ้นบ่ขึ้นดอก มาติดตามรับชมครับ ครับพี่น้องเซียนเกิด ห่าวขนาดครับ เซียนเล็กกับเซียนเตอครับนั่น ใครจะเป็นคนโยนนอครับนี่ เซียนสงสัยเป็นเซียนเตอมั้งเป็นคนโยน
สนุกคือบิดบิดเดียวนั่น ตัวก็ยืนอยู่มันคือกันเลย กดแล้ว
มันแบบนี้เหรอ เอาจอยตก จอยโจ๊กกันโต๊ะกันทนะ
<laughs>
เห็นวาวอยู่บ่ เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่เห็นอยู่ ว่าเขาอยู่ตรงนู้น ยัง นิ่งๆเลยว้าว
ติดไหม
นู่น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  ไม่ติดหรือเปล่าหรือว่าติด น่าติดลมมันได้แล้ว
ลมมาพอดี
น่าจะติดเลยนะ
ติดอยู่ ติดแล้วนะ
ทีนี้ถึงตาว่าหนู ยังเหรอ นู่น
ลมมาพอดีเลย
ตอนที่หนูวิ่งไงแม่ หนูจะไป ว้าวแม่ แม่เล็ก
อะไร สวย จูบอยู่บ่
ครับ พุ่นน่ะ เสือกแบบย่าน
ไปเสือกัน
แต่ตอนค่ำๆมามันก็มีลมเนาะ เดี๋ยวจะก่อน
ว่าเกิดขึ้นแน่นอน
ลมแห้งแล้ว
ได้ภาพความไม่แน่ให้ ได้ล่ะ เจอ
กูเยี่ยวอ่ะเยี่ยวกันก่อน อ่ะไปเยี่ยวนะ
ตัวนี้พี่โยผูกใช่น้อยจังมาฟัง นี่ฮะ
พูด
นี่แล้วนี่
คือมืดแท้ ลมมาแล้วลมมาแล้ว
他เรียกว่าอีเกลือ
เห็นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่ ก็เออแล้วแม่
เห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่นู่นไง หาง อย่าง หางแบบเรือม
ทำไมแม่ไม่เห็นน่ะ ใช่ล่ะ
มันขึ้นไปนู่นแล้ว
โอ้ มันมืดเนาะ
เท่านี้ก็
วอน้องเต๋อ
จะขึ้นไหม
มืดแล้วนะเนี่ย
ใช่มืดมากเลย เราก็จะเอาขึ้นมืดเท่าไหร่ก็จะเอาขึ้นหมด ใช่ไหมแม่
สองดวง ขึ้น
ตรงนี้ก็นิ่งเหมือนกันนะ
แต่ว่าแม่มองไม่เห็นเลยมันมืดแล้ว
หนูเห็นนะหนูว่าจุฬามองชัดที่สุดเลยนะ
ไล่เสือกไป
มัดดีกว่า
คือไร้สาแท้ <laughs> ไม่เห็นเลย บ่เห็น
จับมา
เอาไปได้เออจับ ของน้องเต๋อ <laughs> ไต่ไฟแลน จนบ่เห็น มันมืดหลาย